สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับตามแล้วครับ นี่นะครับเป็น Accord นะครับ Gen 8 นะครับ ลูกค้านะครับติดตั้งนะครับ ตรงนี้เป็น Daylight นะครับ Blue Running นะครับ จะวิ่งเป็นสีฟ้านะครับ Warm เป็นสีขาวนะครับ ไฟเลี้ยวครับ มาพร้อมกับสเต็ปนะครับ ไฟเลี้ยววิ่งนะครับ Running นะครับปิดไฟเลี้ยวครับ ไฟหรี่ครับ มาพร้อมกับแหวนนะครับ LED BM ตายนะครับ ไฟต่ำครับ เปิดไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟหน้านะครับ ตัว Daylight นะครับ จะ dim แสงลง 40% นะครับ ลดการแยงตานะครับ สูงครับ โปรเจคเตอร์ทุกตัวของเรานะครับทำงานเป็น bi-xenon นะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ สูงครับ เปิดตัดหมอกนะครับ ขาใส่ตัว LED ตัดหมอกเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวดูแสงหน้าตัวนะครับ สูงครับ สูงครับ เดี๋ยวเราดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ แสงของนอกตัวนะครับ และในตัวนะครับ สว่างไม่ต่างเลยครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟดับมาตรฐานนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ อัปเกรดความสว่างนะครับ พร้อมของตกแต่งนะครับ สามารถสอบถามมาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ